เดี๋ยวต้องวิทน้ำออกจากรถอีกเนี่ย
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพอเหอะมั้งกลับเถอะ
ไม่มีที่กลับรถอ่ะ
ไม่มีที่กลับ
ตายหาแล้ว
ไม่มีที่กลับมันกลับไม่ได้นะมันไม่มีที่กลับเลย
เวน ไม่น่าเลย
มันข้ามฝั่ง เพราะว่ายิ่งมามันยิ่งลึกนะ
โอ้มันมันลึกหนักวะเนี่ย
อืม มาว่ายิ่งลึก
พ่อใจตุ้มต่อมาด้วย ไม่น่ามาเลยกู
<laughs> ไม่น่ามาเลยกู
<laughs> กูไม่น่ามาเลย
แล้วมาไม่ได้เลยโอ้โห
บอกว่าให้ซื้อซื้อเรือก่อนมาอุ้ยมันยิ่งลึกอ่ะถอยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
รู้สึก
พ่อ
พื้นรถเย็นๆแล้ว
โอ้ไม่เอาอ่ะมันรู้สึกมันเยอะนะเนี่ย
แค่เข่าวาน อืม
เกียร์หนึ่งเท่านั้น
โอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะโหยากจริง
ปิดแอร์เลย
ๆมันก็รู้ว่าน้ำท่วมเนี่ยเอามาใส่
มันไม่รู้เขาเพิ่งมาหรือเปล่า
ก็น่าจะถอยกลับเห็นน้ำเนี่ยว่า
มันจะถอยไปทางไหนเรา
โหบ้านหลังนี้
ไม่มอเตอร์ไซค์มันหันได้
บ้านมันอยู่แถวนี้เนาะ
แล้วแจ้งดูบ้านเลย
เออ บ้านมันคงอยู่แถวนี้
บ้านมันยังไม่ลึกยังยังเข้าบ้านไม่ลึกเนี่ย
เออ
ตรงเนี่ยถนนมันเนี่ยน้ำสูงกว่าบ้าน
เหรอ สอง
โอ้โห
ผมไม่มีที่ตื้นแล้วมั้งเนี่ยไปอีกลึกมั้ง
ไม่ไหวแล้วมั้ง พอแล้วมั้งพ่อ
มันจะไปยังไงล่ะพอได้ไหนนะ
มันพอไม่ได้มันไม่มีที่กลับรถ
ได้หรอ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเขาก็บอกเรามาทำไมวะเนี่ย โหบ้านหลังนี้
นี่ไหลแรงเลย ไฟทางก็ไม่มีมันกดบันได
มันมันมันไปทะลุไหนนะ
ฮะ
ไปทะลุไหนเนี่ย
เปิดทำไมเนี่ย
ฟังไง
คลองหกวา
เอาไปคลองหกวา
โอ้
อืม
ตายของหกล้านยิ่งท่วมใหญ่ได้งูเนี่ย
เออทำไมมันไม่มีทางให้กลับเลยล่ะ
ปิดไปแล้วโอ้โห
จะฟังว่ามันพูดอะไรกันบ้าง
มันมันไม่มีทางให้เรากลับเลย
นี่เท่าฟุตบาทพอดีเลยเตง
เลยฟุตบาท
เห็นฟุตบาทไหม
นี่ที่กับรถข้างหน้า แต่ฝั่งรถไม่เห็นมีรถวิ่งเลย
มันไปไม่ได้แล้วมั้ง
พอมันลึกก็ดิ
มันคงไปไม่ได้แล้วมั้งมันมีไม่มี
แต่ฝั่งรถน่าจะตื้นกว่าฝั่งนี้นะ
มันมีแต่รถใหญ่ มันมีแต่รถใหญ่วิ่งฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
มันมีคันเล็กมาเนี่ยตำรวจก็
กดลูกศรลงมาหนึ่งทีแล้วก็หมุนขึ้นสองที กดลงหนึ่งที แล้วหมุนขึ้นสองทีหมุนขึ้นหมุนหมุนอีกให้มันเป็นบวกอ่ะ บวกสองอ่ะ
มันจะไม่ไหลลงทะเล
ได้ไหมเนี่ย โอเคไหม
อืมอืม
เห็นน้ำแล้วก็น่ากลัว นี่ไง เนี่ยเห็นเห็นแค่เนี้ยน่ากลัวแล้ว
ใช่
นี่ไงหนอน กลัวน้ำ นี่ไงตรงนี้ไปไม่ได้
เดี๋ยวทางกลับยังไงเนี่ย
ยิ่งใกล้ฝั่งนู้นยิ่งต่ำนะตรงนั้น
รถมามันใหญ่
โอ้สองชั้น เออสองชั้นเป็นยังไม่ท่วมล้อ รถสองชั้นไม่จมล้อ
ไอ้นี่แหละจะพัดน้ำเข้ามา
รถใหญ่ไงเนาะรถทหารนะรถบรรทุกคน
มาใหม่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
มาดูน้ำอะไรไกลขนาดนี้
หวั่นเลยนะเนี่ย <laughs> กลางวันยังไม่หวั่นเท่ากลางคืนนะเนี่ยมันหวั่นนะเนี่ย
หาเรื่องรถเสียหรือเปล่า
คนเห็นนี่ก็จะออกจากคนเลย
แต่ยังไม่เสีย เนี่ย
เออผมบอกมากลับรถเลยตรงนี้ คืนคืนไปต่อก็กลับมันไม่ได้แล้วไปโผล่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ก็รถเสีย เมื่อกี้มันไม่มีรถเนาะแต่ตอนนี้มันรถเยอะ
หลังมีรถ
หลุดไฟแดงมา
หลังมีรถคันนึง
ขอหน่อยนะพี่นะขอหน่อย เอาเลยพี่อย่าไวมากนะน้ำตรงนู้นลึก ออกไปทางขวาเลย
นะคะ
ขวาตื้นกว่า ทางซ้ายยิ่งลึกเป็นแอ่ง โอ้ย
ตั้งแต่ลูกเข้าน้ำ
เข้า
ตั้งแต่น้ำเข้ารถเปล่า ฝั่งนู้นเยอะกว่าฝั่งนี้
นะ
อืม
เปิดกระจกให้นะ ตัวเองด้านหลังเอ้ยไม่ใช่ของตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเอานิดเดียวก็พอ
โอ้เยอะกว่าฝั่งเนี้ยน้อยกว่า
แล้วสิแล้วกระจกลงหน่อยอะค่ะเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกนิดเดียว
ขอ
นี่ไอ้ที่มีแสงอะ
อืม
นิดเดียวนะเดี๋ยวเผื่อรถมันผ่านมาเอออย่าเยอะอย่าเยอะน้ำขึ้นอีกหน่อยเอาเท่ากับไอ้เนี่ยเดี๋ยวมันมีรถผ่านมาหรือน้ำเข้า
น้ำเข้าของเนี่ยตัว
หาของใส่ตัว
มาใส่น้ำท่วมน้ำ
ไม่รู้สิบล้อไม่วิ่งตรงซ้ายไอ้ขวา
เขาเขาเกรงใจไง เขายังพอได้อยู่
เขาคันใหญ่เข้าไปได้
ฝั่งนี้น้อยกว่าฝั่งโน้นใช่ไหม
เออฝั่งน้อย
ใช่
อ่า
ฝั่งนู้นฝั่งฝั่งนู้นเยอะน่ะ
ไหนบอกจะกั้นให้น้ำอยู่ฝั่งนี้ไง
น่ามอง มอง
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันนอกแนวหมดแล้วตรงเนี้ย
โหมอเตอร์ไซค์ ได้เห็นลูกเห็นทางเลย
มอไซค์ยัง ปาด โอ้มอไซค์ยังขับได้เลย
ปิดยัง
ไม่ถึง
ปิดดิ
ปิดนะ
อืม
กดที่ตัวเดิมด้วย
เออแดงแดง